ที่ทำการปกครองจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายการจัดระเบียบสังคมและปราบปรามผู้มีอิทธิพลทั้งในส่วนของชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสุราษฎร์ธานี และฝ่ายความมั่นคงที่ทำการปกครองอำเภอทั้ง 19 อำเภอ มีผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ดังนี้ ด้านที่ 1 ผลการดำเนินงานในการจับกุมแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายผลจากการมอบนโยบายของนายธีรุต สุภวิบูลย์ผลผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมาซึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้จัดพิธีมอบนโยบายและปล่อยแถวชุดปฏิบัติการป้องกันปราบปรามและดำเนินคดีบุคคลต่างด้าวที่ผิดกฎหมายและการจัดระเบียบสังคมณบริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยได้จัดพิธีมอบนโยบายพร้อมทั้งปล่อยแถวชุดปฏิบัติการตรวจสอบการทำงานของบุคคลต่างด้าวจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งมีผลการปฏิบัติงานของหน่วยงานต่างๆดังนี้ 1. ผลการปฏิบัติงานของชุดปฏิบัติการฝ่ายปกครองได้จับกุมแรงงานต่างด้าวกระทำผิดกฎหมายแบ่งออกเป็นคดีต่างๆดังนี้ 1.1 จับกุมโดยกองร้อยอสจ.สุราษฎร์ธานีที่ 1 จำนวน 6 คดีแบ่งออกเป็นสัญชาติอินเดียลักลอบปล่อยเงินกู้คิดอัตราดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดจำนวน 3 คดี ข้อหาทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้ซึ่งเป็นความผิดตามมาตรา 8 แห่งพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว พ.ศ. 2560 จำนวน 2 คดี ข้อหาจำหน่ายสินค้าต้องห้ามตามพรบ.ศุลกากรจำนวน 1 คดี 1.2 จับกุมโดยฝ่ายปกครองอำเภอเกาะสมุยในข้อหาเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือทำงานนอกเหนือสิทธิ์จากที่มีสิทธิ์จะทำได้จำนวน 2 คดีผู้ต้องหาจำนวน 2 รายและข้อหาต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานจำนวน 4 คดีผู้ต้องหาจำนวน 4 ราย 1.3 จับกุมโดยฝ่ายปกครองอำเภอเกาะพะงันจำนวน 2 คดีในข้อหาเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้จำนวน 7 คดีผู้ต้องหาจำนวน 7 รายข้อหาต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานจำนวน 4 คดีผู้ต้องหาจำนวน 7 ราย และข้อหาตามพรบคนเข้าเมืองจำนวน 3 คดีผู้ต้องหาจำนวน 3 ราย ด้านที่ 2 ผลการดำเนินงานในการจัดระเบียบสังคมด้านอื่นๆในรอบเดือนกุมภาพันธ์ 2568 มีผลการปฏิบัติงานต่างๆ ดังนี้ 1. ผลการปฏิบัติงานของอำเภอเกาะพะงันจำนวน 13 คดีแบ่งออกเป็น คดียาเสพติด 4 คดี ผู้ต้องหาจำนวน 5 ราย ยึดของกลางยาไอซ์ 264.4 กรัม ยาอี 19 เม็ด ยาบ้า 1,000 เม็ด ปืนยาว 1 กระบอก และเงินสด 20,000 บาท คดีอาวุธปืนจำนวน 1 คดี ผู้ต้องหา 1 ราย ยึดของกลางอาวุธปืนพกสั้น 1 กระบอก พร้อมกระสุน 10 นัด และปืนยาว 1 กระบอก คดีจับบุหรี่ไฟฟ้าจำนวน 3 คดี ผู้ต้องหา 4 ราย ยึดของกลางบุหรี่ไฟฟ้า 85 อัน เตาบารากุ 9 เตา ยาบารากุ 60 กล่อง และบุหรี่เถื่อน 508 ซอง คดีอาวุธปืนจำนวน 3 คดี และคดีเสพยาบ้าจำนวน 1 คดี และคดีชาวต่างชาติก่อความเดือดร้อนรำคาญในที่สาธารณะจำนวน 2 คดี ผู้ต้องหาจำนวน 2 ราย 2. ผลการปฏิบัติงานของอำเภอเกาะสมุยจำนวน 1 คดี ได้แก่ จับกุมผู้ต้องหาคดีเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 จำนวน 1 คดี ผู้ต้องหา 1 ราย 3. ผลการปฏิบัติงานของอำเภอคีรีรัตน์นิคมจำนวน 1 คดี ได้แก่ การรับตัวผู้ป่วยจิตเวชส่งโรงพยาบาลจำนวน 1 ราย เพื่อเข้ารับการบำบัดรักษา 4. ผลการปฏิบัติงานของอำเภอชัยบุรีจำนวน 3 คดี แบ่งออกเป็น ผู้ต้องหาคดีเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 จำนวน 1 คดี ผู้ต้องหาจำนวน 3 ราย จับกุมผู้ต้องหาคดีค้ายาบ้าจำนวน 2 คดี ผู้ต้องหาจำนวน 3 ราย พร้อมยึดของกลางยาบ้าจำนวน 245 เม็ด 5. ผลการปฏิบัติงานของอำเภอท่าฉางจำนวน 2 คดี ได้แก่ จับกุมผู้ต้องหาคดีเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 และเป็นแรงงานต่างด้าวไม่มีใบอนุญาตทำงานจำนวน 1 คดี ผู้ต้องหาจำนวน 1 ราย จับกุมคดีเสพยาเสพติดจำนวน 1 คดี ผู้ต้องหา 1 ราย พร้อมของกลางยาไอซ์ 0.12 กรัม พร้อมอุปกรณ์เสพ 6. ผลการปฏิบัติงานของอำเภอท่าชนะจำนวน 1 คดี ได้แก่ จับกุมผู้ต้องหาคดีค้ายาบ้าจำนวน 1 คดี ผู้ต้องหา 1 ราย พร้อมยึดของกลางยาบ้า 22 เม็ด และปืนพกสั้น 1 กระบอก พร้อมกระสุน 6 นัด 7. ผลการปฏิบัติงานของอำเภอบ้านตาขุนจำนวน 3 คดี ได้แก่ จับกุมผู้ต้องหาคดีค้ายาบ้าจำนวน 1 คดี ผู้ต้องหา 1 ราย พร้อมยึดของกลางยาบ้า 114 เม็ด เงินสดจำนวน 520 บาท นำผู้ป่วยติดยาเสพติดส่งบำบัดตามพรบสุขภาพจิตจำนวน 3 ราย ณ โรงพยาบาลสวนสราญรมย์ คดีระงับเหตุทะเลาะวิวาทจำนวน 1 คดี พร้อมยึดของกลางปืนไทยประดิษฐ์ 2 กระบอก และยาบ้าจำนวน 16 เม็ด 8. ผลการปฏิบัติงานของอำเภอพนมจำนวน 4 คดี ประกอบด้วย จับกุมคดีป่าไม้ 1 คดี ไม่พบตัวผู้ต้องหา ยึดของกลางไม้ยางจำนวน 6 ท่อน ไม้ตะเคียนทรายจำนวน 5 ท่อน จับกุมผู้ต้องหาข้อหาขโมยปาล์มน้ำมันจำนวน 1 คดี พบผู้ต้องหา 1 ราย ยึดของกลางรถพ่วงข้าง 1 คัน และทลายปาล์มสุกจำนวน 184 กิโลกรัม จับกุมคดีพกพาอาวุธปืนจำนวน 1 คดี พบผู้ต้องหา 1 ราย พร้อมของกลางปืนแก๊ปยาว 1 กระบอก ปืนลูกซอง ขนาดเบอร์ 12 จำนวน 1 กระบอก จับกุมผู้ต้องหาคดีค้ายาบ้า 1 คดี ผู้ต้องหา 1 ราย ยึดของกลางยาบ้าจำนวน 18 เม็ด 9. ผลการปฏิบัติงานของอำเภอวิภาวดีจำนวน 3 คดี ประกอบด้วย จับกุมคดีบุกรุกแผ้วถางป่าจำนวน 1 คดี พบผู้ต้องหา 1 ราย พร้อมยึดของกลางยาบ้า 1 เม็ดพร้อมอุปกรณ์เสพและรถแบ็คโฮ 1 คัน จับกุมผู้ต้องหาคดีค้ายาบ้าจำนวน 2 คดี พบผู้ต้องหาจำนวน 2 ราย พร้อมยึดของกลางยาบ้าจำนวน 130 เม็ด 10. ผลการปฏิบัติงานของอำเภอเวียงสะจำนวน 1 คดี ได้แก่ จับกุมพระภิกษุเสพยาบ้าจำนวน 1 คดี พบผู้ต้องหาจำนวน 1 ราย พร้อมให้ลาสิกขาและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ด้านที่ 3 การดำเนินงานด้านความมั่นคงอื่น ๆ มีการดำเนินการในรอบเดือนที่ผ่านมาจำนวน 2 กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมที่ 1 ที่ทำการปกครองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้จัดทำโครงการตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านชรบ ทั้งนี้ได้ตรวจติดตามผลการปฏิบัติงาน การตรวจติดตามอาวุธปืนลูกซองที่อำเภอได้รับการจัดสรร การมอบนโยบายการขับเคลื่อนภารกิจของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน และการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ ประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อเน้นย้ำการปฏิบัติตามนโยบายของกรมการปกครองและกระทรวงมหาดไทย กิจกรรมที่ 2 อำเภอบ้านนาสารได้จัดทำโครงการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด โดยใช้ชุมชนเป็นศูนย์กลาง ชุมชนล้อมรัก CBTX ในพื้นที่ตำบลเพิ่มพูนทรัพย์ เป็นระบบสมัครใจเข้ารับการบำบัดรักษาในโครงการดังกล่าว มีผู้สมัครใจเข้าร่วมโครงการบำบัดจำนวน 40 ราย และอำเภอท่าฉางได้จัดทำโครงการบำบัดฟื้นฟูผู้ใช้ยาเสพติด โดยใช้ชุมชนเป็นศูนย์กลาง ชุมชนล้อมรัก CBTX ณ วัดอินทาราม หมู่ที่ 2 บ้านท่าเคย ตำบลท่าฉาง โดยมีผู้สมัครเข้าร่วมโครงการจำนวน 20 ราย ซึ่งโครงการดังกล่าวเป็นการดูแลผู้ใช้ยาเสพติดให้เกิดการบำบัดฟื้นฟูใกล้บ้านหรือภายในชุมชนอย่างต่อเนื่อง และทั้งหมดนี้คือผลการปฏิบัติงานด้านความมั่นคงและการจัดระเบียบสังคมของกำลังฝ่ายปกครองทั้ง 19 อำเภอ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เพื่อนำมาซึ่งความสงบสุขของสังคมโดยรวมต่อไป